โอเคนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับ150 บาทนะครับเดี๋ยวจะทำการถอนเงินให้ดูในคลิปนี้ด้วยนะครับในการทำเงิน 150 บาท True Money Wallet นะครับทำได้บนมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ในส่วนของการถอนเงินนะครับเราไม่ต้องทำภารกิจใดๆนะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินเมื่อเรามียอดเงินครบแล้วเนี่ยเราก็สามารถแลกเงินรางวัล True Money Wallet ได้เลยทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับ150 บาทนะครับเดี๋ยวจะทำการถอนเงินให้ดูในคลิปนี้ด้วยในการทำเงินนะครับเราจะทำบนมือถือ Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถทำได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการทำบนเว็บไซต์หรือว่าตัว Google นะครับไม่มีแอปให้เราดาวน์โหลดนะใครที่เคยใช้งานในส่วนของเว็บไซต์นี้อยู่แล้วนะครับที่มีชื่อว่า bucksci-fi.com เนาะใครที่เคยใช้อยู่แล้วเนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำได้เหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยสมัครในส่วนของเว็บไซต์นี้เลยเนี่ยก็สามารถทำตามคลิปด้านล่างได้ผมมีคลิปวิธีการสมัครไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นวิธีการสมัครการใช้งานในคลิปเดียวแล้วก็มีคลิปรีวิวการถอนเงินการรับเงินนะครับสำหรับลิงก์การสมัครเนี่ยเราจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ทุกคลิปนะครับใครที่ต้องการสมัครก็ดูตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะจะมีลิงก์การสมัครไว้ให้นะครับขั้นตอนการสมัครถ้าเราสมัครไม่เป็นดูตามคลิปที่สอนได้เลยหรือถ้าเราไม่อยากสมัครผ่านลิงก์แนะนำหรือว่าลิงก์เชิญเพื่อนเนี่ยสามารถพิมพ์ชื่อด้านบนซ้ายมือเนี่ยใน Google ได้นะครับแล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์ของ Bucksify ได้เลยแล้วก็ทำการสมัครตามคลิปได้นะพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าใช้งานในส่วนของตัวเว็บไซต์ได้เลยนะครับสำหรับเมนูนะครับที่ขึ้นนะครับเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะถ้าเราอยากให้มันเป็นภาษาไทยเนี่ยให้เราใช้งานผ่านตัว Google Chrome นะครับทั้งในมือถือแล้วก็บนคอมพิวเตอร์สามารถแปลภาษาได้เหมือนกันนะครับคลิกขวาแปลภาษาได้เลยถ้าเป็นในคอมเนาะแต่ถ้าในมือถือเนี่ยมันจะมีจุด3จุดด้านบนขวามือนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยกดคำว่าแปลภาษาได้เลยนะครับในส่วนของหน้าแรกแผงควบคุมนะครับก็จะมีในส่วนของระดับเลเวลให้ดูว่าเราอยู่ที่ระดับเลเวลเท่าไหร่แล้วก็จะมีทั้ง4ช่องตรงนี้นะครับเป็นโบนัสประจำวันโบนัสความภักดีรายได้จากการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนแล้วก็มี quest รายวันให้เราทำนะครับตรงนี้เราสามารถทำตามภารกิจได้เลยเมนูที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับซึ่งการถอนเงินเนี่ยมี2แบบ1คือการถอนเงินแบบดิจิตอลก็คือพวกเหรียญคริปโตบิตคอยน์2คือบัตรของขวัญก็จะมี True Money Wallet แล้วก็ของรางวัลอื่นๆนะครับสำหรับสกุลเงินคริปโตนะครับก็จะมี Bitcoin Litecoin Dogecoin Tron Ethereum BNB USDT เราสามารถเลือกถอนเหรียญคริปโตตรงหน้านี้ได้สำหรับขั้นต่ำในการถอนเหรียญคริปโตเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดทุกเหรียญนะว่าต้องเท่ากันทุกเหรียญนะครับแต่ละเหรียญเนี่ยใช้ขั้นต่ำไม่เท่ากันนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือกระเป๋าคริปโตนะครับเขาไม่ได้จำกัดกระเป๋าด้วยนะเราสามารถเลือกใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเหรียญคริปโตตรงนี้นะครับตามที่เราต้องการได้เลยต่อมาเป็นบัตรของขวัญนะครับซึ่งบัตรของขวัญเนี่ยก็จะเป็น True Money Wallet AIS Lazada Lotus Shopee Pay แล้วก็มี True Money ด้วยสำหรับ True Money เนี่ยก็คือการเติมเงินนะครับในส่วนของเกมออนไลน์ต่างๆนะครับเป็นบัตร True เนาะหรือว่าเราจะนำบัตร True เนี่ยมาแลกในส่วนของ True Money Wallet ได้โดยการเติมเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แต่ว่าเราจะต้องเสียค่าธรรมเนียม 15%นะครับเริ่มต้นที่ 50 บาทนะสำหรับบัตร True Money นะครับผมส่วน True Money Wallet จะเริ่มต้นที่ 100 บาทอยู่รายการแรกเลย 100 ถึง 1,000 บาทนะครับ ตรงรายการนี้เนี่ยเราสามารถแลกได้เลย ไม่ต้องเชิญเพื่อนไม่ต้องทำภารกิจใดๆ เมื่อเรามีคะแนนหรือว่ายอดเงินครบตามจำนวนเนี่ยเราสามารถกดแลกเงินเข้า wallet ของเราได้เลยนะขั้นต่ำ100เนี่ยจะต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 28,100 คะแนนนะครับผมมีอยู่ที่ประมาณ 66,000 เนาะผมก็จะแลกที่รายการ 150 บาท พอเรากดเลือกรายการแล้วเนี่ยมันจะมีช่องให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับก็ให้เราเนี่ยใส่เบอร์โทรศัพท์ในการยืนยันว่าการถอนเงินนี้เราจะทำการถอนนะเราก็พิมพ์เบอร์ลงไปแล้วก็กดยืนยันได้เลย ผมได้ทำการแลกรางวัลไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่รางวัลอีกรอบหนึ่งว่าเราสามารถแลกรางวัลเพิ่มได้หรือเปล่านะครับตอนนี้คะแนนเหลืออยู่ที่ 24,000นะครับขาดอีกประมาณ 3,000 กว่านะก็จะได้แลกอีก 100 บาทนะครับเดี๋ยวไปทำคะแนนให้ครบแล้วก็จะมาแลกในครั้งถัดไปนะครับอันนี้คือการแลกเงินนะครับต่อมาให้กดที่เมนูการถอนเงินแล้วก็กดอันที่3นะตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินของเราทั้งหมดทุกรายการเลยที่เราเคยถอนไป ก็จะรวมให้เราตรงหน้านี้นะครับในการแลกเงินนะครับเงินจะยังไม่เข้าบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงนะเราจะต้องรอการตรวจสอบก่อน พอตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมีคำว่าสมบูรณ์ขึ้นตรงนี้นะครับเป็นตัวหนังสือสีเขียว แล้วก็จะมีกุญแจสำคัญนะครับซึ่งในกรอบตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสีชมพูนะครับให้เรากดเปิดนะครับผมถ้าเราได้รับการตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากดเติมเงิน มันก็จะเด้งเข้ามาที่มูลค่ารางวัลนะครับ150 บาทที่เราได้แลกไป แล้วมันจะมีปุ่มเติมเงินตรงนี้นะครับให้เรากดเติมเงินแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ในการรับเงิน เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยให้เราดูที่คลิปด้านล่างได้นะผมมีคลิปสอนไว้ให้อยู่ หรือว่าจะรอดูในการรับเงินในคลิปถัดไปก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมาเติมให้ดูนะ ต่อมาก็เป็น My Wallet นะครับหรือว่ากระเป๋าเงินของเราทั้งหมดนะครับคะแนนที่เราคงเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ยมันก็จะคำนวณเป็นค่าเงินดอลลาร์ให้เราดูว่าจากคะแนนที่เรามีเนี่ยเป็นเงินดอลลาร์ประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถอนไปทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่กี่ดอลลาร์นะครับผมถอนไป 496 ดอลลาร์แล้วนะครับในส่วนของการใช้งานตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเมนูต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของข้อเสนอวอนะครับในการสร้างรายได้จากการตอบคำถาม หรือว่าทำแบบสำรวจออนไลน์นะครับก็จะมีเว็บไซต์ต่างๆ ที่เป็นพันธมิตรนะครับอยู่ในส่วนของเครือข่ายของ Bucksify ด้วยนะครับก็จะมี BitLab CPX Profit นะครับ TimeWall แล้วก็เว็บไซต์อื่นๆ ที่มาเป็นพันธมิตรกับ Bucksify นะครับต่อมานะครับวิธีการทำนะกดเปิดได้เลยสำหรับเว็บไซต์ BitLab เนี่ยมันจะมีการทำแบบสำรวจแล้วก็การดาวน์โหลดเกมเข้ามาเล่นทำเงินนะตรงนี้เนี่ยใครเป็นสายเล่นเกมนะครับอย่างเช่น ชอบการดาวน์โหลดเกมเข้ามาทำภารกิจมากกว่านะครับมากกว่าการทำแบบสำรวจนะตรงนี้เนี่ยจะมีให้เราเลือกทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับก็สามารถเลือกทำได้เลยนะครับทำตามภารกิจให้สำเร็จนะมันจะมีภารกิจขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเห็นไหมแล้วเราก็ทำให้ครบตามระยะเวลาที่เขากำหนดด้วย ก็คือก่อนระยะเวลา 30 วันนะครับต้องทำให้สำเร็จนะประมาณนี้ต่อมานะครับของขวัญรายชั่วโมงนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการกดรับคะแนนฟรี ทุกๆ 1 ชั่วโมง เราสามารถกดดำเนินการในการรับคะแนนเพิ่มได้นะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของ Leaderboard นะครับสำหรับ Leaderboard เนี่ยจะเป็นการจัดอันดับนะครับ1ถึง10นะแบบรายวันและก็รายเดือน หากเราใช้งานทุกวันติดอันดับรายวันเนี่ยก็จะมีแถบคะแนนให้เราดูในกรอบสีม่วงด้านขวามือ หากเราติดอันดับ1ถึง10 จะได้รับคะแนนรางวัลเท่าไหร่นะครับเขาก็จะระบุให้เลยนะครับสำหรับรายเดือนนะครับ1ถึง10 เหมือนกันนะครับถ้าเราติดอันดับได้ก็จะมีรางวัลเพิ่มเติมนะครับหลักแสน 50,000 25,000 แล้วก็ 10,000นะครับสำหรับรางวัลตรงนี้เป็นคะแนนนะไม่ใช่เงินสดนะครับไม่ใช่เงินบาทด้วย เป็นคะแนนที่เราจะเอาไว้ใช้ในการแลกรางวัลต่อไปนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเมนูการอ้างอิง หรือว่าการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้เราสามารถใช้ลิงก์ตรงนี้เนี่ยในการโปรโมทแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok เราสามารถทำตรงนี้เพิ่มเติมได้สำหรับรายได้นะเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับต่อการเชิญเพื่อนเนี่ยอยู่ที่ 10% นะครับของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดที่เขาสร้างรายได้เข้ามานะครับเขาก็จะแบ่งให้เรา 10% ถามว่าไม่เชิญเพื่อนได้ไหมไม่เชิญเพื่อนก็ได้นะครับตามความถนัดความชอบของเราได้เลย ซึ่งการเชิญเพื่อนเนี่ยมันก็ไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินเนาะจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ถอนเงินได้เหมือนเดิมนะครับต่อมาเรามาดูที่ quest รายวันนะครับตัว quest รายวันเนี่ยก็จะเป็นการทำภารกิจในแต่ละวันนะครับเราสามารถรับภารกิจตรงนี้ได้แล้วก็ทำให้สำเร็จ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะกดรับคะแนนเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับส่วน quest ตลอดชีพนะครับหรือว่าภารกิจตลอดชีพตรงนี้เนี่ยก็ให้เราทำได้นะครับแต่ว่ามันจะทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับคะแนนเนี่ยจะได้เยอะมาก แต่ว่าจะทำได้แค่ครั้งเดียวนะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานแล้วก็การถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมถอนไปก็คือวันนี้เลยวันที่ 5 เดือนกุมภานะก็รอการตรวจสอบยอดเงินนะครับตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับไม่เกิน 7 วันนะครับถ้าหากว่าได้รับการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเติมเงินเข้า wallet ให้ดูในคลิปถัดไปนะฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ